ก็เป็นเรื่องของตัว Motor Vehicle Crash Prevention นะฮะ ก็อันนี้เป็นสถิติของเรานะครับ ตอนปี 2568 ที่ยังไม่ครบปีนะครับ อันนี้search เมื่อวานก็คือเนี่ยมีคนเสียชีวิตประมาณ 10,000 คน บาดเจ็บประมาณ 700,000 รายนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงกลุ่มอายุ 19-20 ปีที่ประมาณ 17% แล้วก็ 25-35 เนี่ยก็ประมาณ 22.7 แล้วก็ 35-60 ก็ประมาณ 30% นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสถิติรวมของตัวปี 67 กับปี 68 ครับ เอ้ย67 กับ 66 ก็โดยเฉลี่ยก็ตอนนี้เราก็อยู่เสียชีวิตประมาณปีละ 14,000 รายนะครับ แล้วก็บาดเจ็บโดยประมาณก็ประมาณ 800,000 รายต่อปีนะครับ แล้วก็อันนี้ถามว่าไทยเราก็มีตัวชี้วัดนะครับ ในเรื่องของตัวการเสียชีวิตการบาดเจ็บนะครับ ก็ เรากำหนดไว้ว่าที่ปีที่2570เนี่ย อัตราการเสียชีวิตไม่ควรจะเกินที่ 8,474 คนนะครับคือถ้าเทียบก็เป็น 12 คนต่อแสนประชากร แต่ว่าตอนนี้เราก็จะเสียชีวิตอยู่ประมาณปีละ 14,000 นะครับ แล้วก็ อัตราอุบัติเหตุสาหัสเนี่ยจะไม่เกินประมาณ 160,000 คนเอ้ย 106,000 คนนะครับ ถามว่ามาตรการตอนนี้ที่ดำเนินอยู่เนี่ยก็เป็นเฟสช่วงปี 2565 ถึง 2570 นะครับ ก็ เรื่องของในเรื่องของการลดการเสียชีวิตและการบาดเจ็บของจากคนใช้ถนนนะครับ ก็ จะ implement ในเรื่องของตัวกฎหมายการตั้งด่านนะครับ การใช้เทคโนโลยีกฎหมายความเร็วอะไรต่างๆนะครับ ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยของยานพาหนะเนี่ยก็คือ จุดประสงค์หลักเนี่ยคือต้องการลดในเรื่องของความไม่ได้มาตรฐานของตัว รถยนต์ที่ใช้ในท้องถนนเนี่ยครับ แล้วก็ เพิ่มในเรื่องของเทคโนโลยีที่อาจจะเข้ามามีส่วนช่วยในเรื่องของ การเพิ่มความปลอดภัยทางถนนได้เดี๋ยวพูดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ด้านที่3เนี่ยก็เป็นในเรื่องของตัว สภาพถนนครับก็คือเป็นการเรื่องของการปรับปรุงทางโดยรวมให้ดีขึ้นเนี่ยครับการใช้เทคโนโลยีพวกควบคุมความเร็วของ ที่ผ่านกล้องวงจรปิดต่างๆ การใช้ความรู้ทาง traffic med เช่นการประเมินจุด ถนนว่าจุดไหนเสี่ยง เช่นจุดไหนเป็นสีดำที่เกิดเคสอุบัติเหตุแล้ว หรือว่าเกิน 3 ครั้งต่อปี หรือว่ามองด้วยภาพตาเปล่าก็เห็นว่ามันอันตรายอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นหลักของตัว traffic medicine เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ อันที่ 4 ก็คือเป็น post crash care นะครับ ก็คือหมายถึงว่าบางทีมันก็ถ้าเกิดว่า prevent ได้ไม่หมดยังไงก็ถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิด event อะไรขึ้นมาก็พยายาม mitigate ตัว risk ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องของstakeholder อะไรต่างๆนะครับ ก็ outline ที่จะพูดต่อไปนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว counter measure นะครับ ก็ความจริงแล้วไทยที่ 4 อันเนี้ยครับก็เอามาจากตัว ของตัว system road ของตัวต่างประเทศเหมือนกันนะครับ ก็จะแบ่งเป็น people roads vehicle แล้วก็ speed นะครับ แล้วก็อาจจะพ่วงตัว post crash medical care นะครับ แล้วก็มี prevention นะครับ ก็ ตัว people เองเนี่ยก็ในนิยามของ people เนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ ผู้โดยสารนะครับ คนเดินทางเท้าหรือว่า คนอื่นๆที่ขับหรือว่าอะไรต่างๆ ที่อยู่ใน transport system ทั้งหมดนะครับ ก็รวมคือรวมทุกอย่าง พฤติกรรมเสี่ยงเนี่ยก็จะเป็นไปด้วยเรื่องของตัวแอลกอฮอล์เนี่ยครับหรือว่ายาที่ลด attention หรือ cognition ลง เช่น anticholinergic ต่างๆ เช่นตัว orphenadrine ตัว CPM อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็การที่ไม่ได้ใช้ seat belt นะครับ แล้วก็เป็น distract driving ก็อันนี้พยายามหาตัวของประเทศไทยนะฮะก็ ไอตัว epidemiological data ที่ในเรื่องของตรงนี้ไม่ได้มีชัดเจนก็เลยเอาตัวของ ทางอเมริกามานะครับ ก็คือมากกว่า 50%ของตัว ที่เกิดเคสอุบัติเหตุที่เป็นแบบ fatal เนี่ยก็คือ พอมาทำตัว drug screening test จะเจออย่างน้อยประมาณหนึ่งอย่างนะครับ ก็ในนี้เขาก็มีเป็นพวก cannabinoid ด้วยแอลกอฮอล์ด้วย stimulant ด้วยมีโอปิออยด์ด้วยนะครับบ้านเขาโอปิออยด์จะค่อนข้างใช้เยอะ ก็เจอประมาณครึ่งหนึ่งที่มีการใช้สารเสพติดร่วมด้วย แต่ว่าในโดยอันนี้เป็น pool โดยรวมก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อันที่ใช้เยอะที่สุดก็คือแอลกอฮอล์ก็ซึ่ง ก็ไม่ได้ต่างจากประเทศเรานะครับประเทศเราอาจจะใช้ด้วยอัตราที่เยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มันก็ เลยเป็นเรื่องท้าทายเหมือนกันว่าการกฎหมายกับการใช้สารเสพติดเนี่ยมันควรจะมีนอกจากแอลกอฮอล์เนี่ยควรจะมีอย่างอื่นด้วยมันหรือเปล่า อย่างของต่างประเทศเองเขาก็อาจจะโพสเรื่องของตัว กัญชาเงี้ยครับหรือว่าเป็นพวกopioid crisis เพราะว่าบ้านเขาใช้โอปิออยกัน overdose แล้วจนเกิด crisis แต่ว่าผมว่าประเด็นบ้านเราก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวกัญชาเหมือนกัน เพราะในทาง toxico แล้วเนี่ยการที่ ใช้กัญชาเป็นหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ว่าจะโดสใดก็ตามก็คือหนึ่งวันที่หลังจากใช้กัญชา 24 ชั่วโมงนั้นนะความสามารถในการขับรถมันจะลดลงประมาณ 30%นะครับ แล้วก็ อย่างนั้นแล้วถ้ากฎหมายเรื่องของตัวเมาแล้วขับกับการคาดเข็มขัดเองเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในที่ มาตรการที่ใช้แล้วก็เห็นผลได้จริงนะครับ ที่ถามว่ารูปธรรมเป็นยังไงก็คือเหมือนการตั้งด่านที่เราเคยเจอกันอยู่ทุกวันเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดสมมติว่ากลางคืนมันก็จะเป็นด่านที่ตรวจจับแอลกอฮอล์มากขึ้นเนี่ยครับ ส่วน distract driving เนี่ยก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลของฝั่งอเมริกานะครับเพราะหาของประเทศไทยไม่เจอเหมือนกันก็คือส่วนใหญ่ distract driving ก็คือเป็นการที่ distract จากการขับรถไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆครับซึ่งส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็จะเป็นในเรื่องของตัวสมาร์ทโฟนหรือว่าเป็นเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับในบ้านเขาเนี่ยก็คือ 16-24 ปีเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มีการเกิด distract มากที่สุดนะครับแล้วก็ถามว่า ส่งผลกระทบแค่ไหนก็คือส่งผลอยู่ที่ประมาณ 29% ของเคสทั้งหมดที่เกิดในเรื่องของตัวMotor Vehicle Crash นะครับ ก็ อย่างของเราเนี่ยก็มีกฎหมายออกมาเหมือนกันเรื่องของการที่ห้ามใช้มือถือขณะขับรถเนี่ยครับก็คือใช้เป็นพวกที่ยึดติดมือถืออะไรต่างๆแต่ว่าก็ยังไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวถนนเองนะครับก็ ถนนเนี่ยควรจะถูกออกแบบดีไซน์มาให้ลดตัว impact force ของการชนใดๆนะครับให้ต่ำกว่า threshold ที่จะทำให้เกิดคนที่นั่งอยู่เนี่ยในยานพาหนะต่างๆเนี่ย ที่จะเกิด fatal injury นะครับซึ่งเช่น reduce speed limit อะไรต่างๆเนี่ยครับหรือว่าการที่ ทำในเรื่องของตัววงเวียนนะครับวงเวียนก็เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของ การลดอาการบาดเจ็บจากการที่เกี่ยวข้องกับสภาพถนนนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดบางทีมันเป็นแยกวัดใจอะไรต่างๆเนี่ยก็อุบัติเหตุจะค่อนข้างเยอะกว่าถ้าเกิดการใช้วงเวียนมันดูที่มี กฎหลักเกณฑ์อะไรเข้ามาเนี่ยก็จะช่วยลดลงนะครับก็ ช่วยลดลงได้ประมาณ 25% ของ traffic injury นะครับแล้วก็ลดลงในเรื่องของตัว fatality เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 70-80% หมายถึงว่าในกรณีที่มีไม่มีตัวพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าดูวิเคราะห์แล้วเนี่ยก็อาจจะ เกิด fatality พวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว ทางเท้าเองเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็ถามว่าเกิดขึ้นที่ไหนก็คือเกิดขึ้นในเขตชุมชนเมืองมากกว่าแล้วก็เกิดขึ้นในที่ที่มืดมากกว่านะครับซึ่ง มาตรการที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัว sidewalk อะไรต่างๆนะครับว่ามีทางกั้นขึ้นมาชัดเจนว่าแล้วก็อาจจะติด พวกสารสีสะท้อนแสงหรือว่าติดไฟอะไรเงี้ยครับเพื่อให้มันแยกออกชัดเจนในเวลากลางคืนนะครับ ส่วนตัว ยานพาหนะหมายถึงตัวจักรยานยนต์นะครับ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องคิดถึงนะครับก็ การที่จะรถยนต์ไปชนจักรยานยนต์ขอโทษชนจักรยานปั่นนะครับก็ มีเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะแล้วก็อาจจะทำเป็นในเรื่องของตัว track ทางที่ให้มันชัดเยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะ ลดความเร็วของถนนอีกอันหนึ่งที่เราไม่ค่อยนึกถึงกันแต่ว่าเราเจอกันทุกวันก็คือเป็นในเรื่องของการบีบเลนถนนเข้ามาเงี้ยครับจาก2เลนหรือ1เลนเนี่ยครับก็จะเป็นมาตรการหนึ่งที่ใช้ reduce ของตัว speed เหมือนกันก็จะช่วยลดในเรื่องของตัว cyclist death ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยานพาหนะเองเนี่ยก็ มันจะมีส่วนที่เราเรียกว่า crumple zone ก็คือหมายถึงว่าส่วนที่ออกแบบมาตอนที่ชนเนี่ยก็ให้มันยุบได้เยอะที่สุดเพื่อลดแรงที่จะมาถึงตัว passenger เองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องเป็นความร่วมมือของหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นของทางผลิตเอง หรือว่าทางกฎหมายที่จะมา regulation เองนะครับ ก็ดังนั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าในแง่ของ policy อะไรต่างๆ ก็คือควรจะมีระบบ การ grading หรือว่าการ star การให้ดาวอะไรต่างๆเดี๋ยวพูดต่ออีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อันที่มีการ prove นะครับว่ามี benefit ก็คือในเรื่องของตัว airbag นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดในเรื่องของอัตราการเสียชีวิตลงนะครับ แล้วก็ต่างประเทศเขาจะมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็น seat belt with pretensioner ก็คือออกแบบมาว่าไอ้ปกติที่เราคาด belt เนี่ยครับมันอาจจะมีช่องว่างนิดหนึ่งก่อนที่เวลาเราขับรถเพื่อความมันไม่ได้อึดอัดเกินไป แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันอันนี้มันจะเป็นระบบที่ออกแบบมาว่าถ้าเกิดมีจังหวะที่ชนขึ้นมาเนี่ยมันก็จะ ทำให้เข็มขัดตรงนั้นจังหวะนั้นนะคือมันรัดเยอะขึ้นเงี้ยครับก็ช่วยลดแรงที่จะมา ถึงตัวผู้ขับขี่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นระบบ ของทางเอเชียเองก็คือเป็น Asian NCAP นะครับก็ลอง search ได้หมดครับว่าจะเป็นรถยี่ห้ออะไรแต่ว่าไม่ได้ search ให้ดูเพราะว่ากลัวเป็นปัญหาเรื่องของตัว conflict of interest นะครับ แต่ว่าก็ลอง search Asian NCAP แล้วก็ search รุ่น รถ segment ย่อยต่างๆ ที่ชอบได้เลยครับ มันก็จะมีเป็นดาวของมันอยู่นะครับว่า ในแง่ความปลอดภัยด้านไหนเนี่ยมันจะมี เป็นตัวชี้วัดอยู่ครับ แล้วก็ตัวเทคโนโลยีของทางตัวรถยนต์เองเนี่ยก็มีการพัฒนาเยอะขึ้นนะครับ ก็สมัยก่อนเราก็จะรู้จักกันในเรื่องของตัว เวลาเปลี่ยนเลนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือว่าเป็น blind spot เทคโนโลยีอะไรต่างๆแต่ว่าทีนี้มันก็จะมีพัฒนาขึ้น เช่นเป็นพวก forward collision warning หรือว่าเป็น electronic stability control นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของตัว forward collision warning นะก็คือหมายถึงว่ามันเป็นการคำนวณขึ้นมาอยู่แล้วว่าถ้าเกิดสมมติว่ามาถึงระยะหนึ่งก็จะเริ่มมีการทำเป็น partial brake นะครับก็อาจจะแบ่งเป็น 2 ระยะย่อย แล้วก็พอระยะกระชั้นชิดมากเนี่ยก็จะเป็น full braking ของทางตัวเครื่องยนต์ที่คำนวณเองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเท้าของผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นElectronic Stability Control ก็คือหมายถึงว่าจังหวะที่เราเกิด การหลุดโค้งหรือว่าจะเป็น oversteer หรือ understeer เนี่ย มันก็จะมีอีกประมาณ 3 ส่วนก็คือเป็นในเรื่องของตัว เพลาขับตัวล้อแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ตัวระบบไฟฟ้าอะไรเองต่างๆนะครับ มันก็จะ ทำงานร่วมกันก็จะช่วยในเรื่องของตัวลดอาการการหลุดโค้งได้เหมือนกันนะครับในภาพตรงข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าสมัยก่อนที่รู้จักก็จะเป็นในเรื่องของตัว traction control ที่เอาไว้เปิดปิดเวลา ขึ้นทางที่มันมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นในเรื่องของพวกล้อปัดสะบัดอะไรเงี้ยครับ นี่ก็จะเป็นระบบใหม่ที่เพิ่มขึ้นเข้ามาก็ ตอนนี้ก็ยังจะเห็นในฝั่งของรถทางยุโรปเยอะกว่า ส่วนอันนึงที่เป็นที่น่าสนใจก็คือ ของทาง EU นะครับก็คือเป็นAutomatic Emergency Braking นะครับก็คล้ายๆกันก็อาจจะใช้แล้วก็อาจจะเป็น Gold Standard ของบ้านเขาในปี 2029 ในเรื่องของที่รถทุกคันควรจะมีนะครับ แต่ว่าข้ออันหนึ่งที่ควรจะระวังก็คือเรื่องของตัว safety ที่มาจากเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือการที่คนเนี่ยจะไป misuse ตัว automate system ถ้าเห็นข่าวช่วงนี้ก็จะเห็นว่า ในรถไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งนะครับก็ที่ปกติมันจะมีระบบตรวจนั่งว่าคนขับมองหรือเปล่ามีการหลับตาดูมี attention อะไรที่เป็นปกติหรือเปล่าก็ มีคนเอาตัวไอ้หุ่นจำลองนะครับเอาไปวางไว้ตรงที่เซ็นเซอร์เองเนี่ยครับก็เป็นการ misuse ตัวเทคโนโลยี ส่วน speed นะครับก็เพศชายเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะ เกิดอุบัติเหตุจากการใช้ speed มากกว่าแล้วก็รวมถึงอายุที่น้อยกว่านะครับ ทีนี้พอมาดูเนี่ยความเร็วที่เหมาะสมกับโอกาสการเกิดเสียชีวิตใน scene ต่างๆโดยรวมนะครับก็คือถ้าเกิดว่าที่ประมาณความเร็ว30กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยโอกาสชนคนที่เดินถนนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 5% ยิ่งอัตราเร็วที่เยอะขึ้นนะครับโอกาสการเสียชีวิตของคนก็จะเยอะขึ้นดังนั้นแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรที่เราใช้กำหนดความเร็วที่30กิโลเมตรต่อชั่วโมงว่าในเขตโรงเรียนหรือว่าในเขตทางที่มันคับแคบนะครับเพราะว่ามันเป็นความเร็วที่ถูกวิจัยมาแล้วว่าถ้าเกิดว่าต่ำประมาณนั้นหนึ่งเราตอบสนองทันสองคือ impact force ที่จะไปโดนสมมติคนที่โอกาสจะชนเนี่ยก็จะน้อยลงการเสียชีวิตก็จะน้อยลง ส่วนทางแยกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีความเร็วที่ระบุไว้นะครับเช่นถ้าเกิดว่าทางแยกที่รถโดนชนด้านข้างเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ50กิโลเมตรที่ยังปลอดภัยอยู่นะครับหรือว่าถ้าเกิดชนประสานงานถ้าเกิดว่าที่70กิโลเมตรทั้งคู่เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะ การเกิดการเสียชีวิตที่น้อยกว่าความเร็วที่ตัว cut off เนี่ยนะครับ อันนี้ถามว่าที่ประเทศไทยก็มีการใช้มาอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นในเรื่องของตัวการใช้ วงเวียนอะไรต่างๆก่อนเข้าเขตชุมชนเนี่ยครับหรือว่าการใช้ลูกระนาดอะไรต่างๆหรือว่าการบีบถนนให้แคบลงนะครับก็อย่างตัว ลูกระนาดกับการบีบถนนให้แคบลงเนี่ยก็คือลดอัตราการบาดเจ็บได้ลง15%นะครับแล้วก็ส่วนวงเวียนในประเทศไทยก็ลดได้ประมาณ40%ถึง50%ครับผม ส่วนตัว speed เองนะครับก็ ที่เราใช้กันอยู่แล้วก็ได้ผลจริงๆก็คือเป็นไอ้เทคโนโลยีกล้องตรวจจับความเร็วนะครับก็ที่ในกรณียิ่งระบบที่มันดีที่แบบว่ารู้ว่าความเร็วขนาดนั้นเป็นเท่าไหร่แล้วก็ป้ายทะเบียนป้ายคนขับอะไรชัดเจนเนี่ยก็ลดได้แล้วก็งานวิจัยโดยรวมเนี่ยก็ลดในเรื่องของอัตราการเกิด injury ได้ประมาณ 20-25% ทีนี้อันนี้ก็คือเป็นสี่ส่วนนะครับ ก็คือมีคนมีรถมีถนนอย่างเงี้ยครับ มีคนขับ ก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น post medical care ครับ ก็ ในกรณีที่มันเกิดเหตุไปแล้วเนี่ย เราก็คงไม่สามารถไปทำสี่อันได้นะครับ ก็คงต้องmitigate ตัว effect ให้มันน้อยลงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นแล้วในเรื่องของตัวการตอบสนองที่อย่างท่วงทีแล้วก็มีมาตรฐาน มี effective เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ในเรื่องของการเพิ่มโอกาส survival แล้วก็ recovery ของคนที่อยู่ในอุบัติเหตุนั้นนะครับ ในงานวิจัยโดยรวมก็จะบอกว่าการที่มีรถ emergency ไปถึง time ถึง event หรือ response time กับ distance มากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งโอกาสเกินเสียชีวิต แต่อันนี้ก็เป็นงานของต่างประเทศเขานะครับของต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นแบ่ง trauma center เป็นสามเลเวลเป็น1 2 3แล้วก็ตัวสามเป็น excellence center ทางด้าน trauma center นะครับ แล้วก็ ต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มมีการใช้เหมือนกันก็คือเป็น crash notification system ก็คือคล้ายๆกับตัวที่ Apple Watch เวลาโดนกระแทกแรงๆครับก็ในหลายค่ายก็เริ่มมีการใช้เหมือนกันอาจจะเป็นในเรื่องของตัวผ่านค่ายสัญญาณมือถือหรือผ่านเป็นระบบ subscription ของตัวแต่ละรถอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ยังไม่ได้มีมาตรฐานในการรวม framework ของทุกระบบเนี่ยเข้ามาด้วยกันในระบบ on grid ที่ดูได้นะครับ ดังนั้นแล้วก็อีกอันหนึ่งที่concern กันก็คือเป็นในเรื่องของตัว ความไม่ครอบคลุมของอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยครับก็จะทำให้ระบบพวกนี้ก็มีอุปสรรคในการพัฒนานะครับ ระบบอย่างนี้ก็คืออย่างหนึ่งพอที่มันเกิดอีเวนต์แล้วเนี่ยก็ จะใช้เป็นระบบโครงตาข่ายครับก็คือจะดูว่า ที่ใกล้สุดกับที่เกิดอีเวนต์เนี่ยมีตัว emergency response ได้แบบไหนแล้วก็สามารถจัดสรรทรัพยากรไปได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นการบริหารจัดการทรัพยากรด้วยเทคโนโลยีที่ดีครับ ทีนี้ในแง่ของทาง ระบาดวิทยานะครับก็คือในกรณีกลุ่มระบาดวิทยาโรคไม่ติดต่อก็ในแง่ของร่วมกับ Traffic Medicine เนี่ยก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าก็คือเป็น Haddon Matrix ก็เป็นในเรื่องของทาง Public Health กับ Injury Prevention Model นะครับก็โมเดลก็จะแบ่งเป็น Pre Event Event แล้วก็ Post Event นะครับ ในแง่ของอุบัติเหตุถ้าเกิดทางรถยนต์เนี่ย Haddon Matrix ก็เลยจะกลายเป็น วิเคราะห์ counter measure ที่พูดมาก่อนหน้านี้นะครับด้วย time frame ต่างๆ เป็น before crash during crash แล้วก็ after crash นะครับแล้วก็ แบ่ง category ด้วยสี่ย่อยนะครับก็เป็น driver vehicle environment แล้วก็ other factor that relevant นะครับ ยกตัวอย่างนะครับก็ อย่างในเรื่องของตัว vehicle driver หรือ occupant เองนะครับก็ในเรื่องของถ้าเกิด prevention เนี่ยก็อาจจะเป็นในแง่ของการ มีการสอบใบ ขับขี่ที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยครับในต่างประเทศก็จะมีอันหนึ่งก็คือเป็น graduate license system ก็คือหมายถึงว่า จะมีการ feedback ตลอดเวลาจนกว่าจะจบช่วงนะครับก็เป็นในเรื่องของเพิ่ม feedback ต่างๆเนี่ยครับแล้วก็ prevention อย่างอื่นก็คือคนขับควรจะมีสภาพที่พร้อมและตื่นตัวอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเกิด pre crash ถ้าเกิดในทาง Haddon Matrix เนี่ยก็คือเป็นจังหวะเสี้ยววินาทีที่คนขับ สามารถตอบสนองกับการอุบัติเหตุจากการเกิดเหตุให้กลายเป็น near miss ได้นะครับ ส่วน crash เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัว ตำแหน่งของ คนขับแล้วก็รวมถึงตำแหน่งของที่นั่งอะไรต่างๆส่วน post crash ก็คือเป็น rapid ของตัว emergency service ครับ ในแง่ของตัวรถยนต์เองก็อาจจะมีเป็นระบบต่างๆที่ช่วยในเรื่องของตัว prevention นะครับเช่นเป็น adaptive cruise control หรือว่ามีเป็นกล้องมองหลังหรือเป็น blind spot อะไรต่างๆเนี่ยครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ pre-crash ก็อาจจะเป็นในเรื่องที่บอกไปอย่างเมื่อกี้ครับก็คือเป็น forward collision warning หรือว่าเป็นautomatic electronic braking หรือว่า lane keep อะไรต่างๆ ส่วนจังหวะ crash ก็จะอยู่ที่ seat belt กับ airbag เป็นหลักอย่างเงี้ยครับแล้วก็Post crash ก็จะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือต่างๆว่าเอาออกมาจากตัวรถได้ง่ายไหมหรือว่ามีปัญหาเรื่องของ แบตเตอรี่หรือว่า ถังน้ำมันที่โอกาสระเบิดหรือเปล่าอะไรนะครับ ส่วนในแง่ของตัวถนนกับโครงสร้างพื้นฐานนะครับก็ ในเรื่องของตัว prevention เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของตัวสัญญาณไฟจราจรที่ชัดเจนรวมถึงการแบ่งเส้นขอบเขตอะไรต่างๆในเรื่องของตัวแยกคนเดินแยกคนขับจักรยานอะไรออกจากกันเนี่ยนะครับแต่ว่าจังหวะ pre-crash เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัว rumble strip อะไรเงี้ยครับก็ถ้าเกิดว่ามีจังหวะตรงนั้นก็ช่วยได้เหมือนกันหรือเป็น high friction surface ก็จะลดโอกาสลดความเร็วลงเนี่ยครับ ส่วนจังหวะ crash ก็คือขึ้นอยู่กับ ตำแหน่งว่าที่มันมีเนี่ยมันมีจุด ขวางกั้นอะไรหรือเปล่าเช่นเป็นในเรื่องของตัว การ์ดเรลอะไรต่างๆที่เหมือนไอ้ตรงข้างทางที่เราดูเนี่ยครับก็คือถ้าเกิดสมมติว่ามันจังหวะนั้นมันมีเหมือนเป็นลูกกลมๆตรงทางโค้งเนี่ยก็จะช่วยลดความเร็วลงแล้วก็ช่วยลดโอกาสการที่เกิดรถจะหลุดถนนอะไรเงี้ยครับ ส่วนในเรื่องของ post crash ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดการถนนว่า อาจจะมีเป็น ระบบว่าให้ emergency วิ่งทางไหนหรือว่าใช้ระบบทรัพยากรอย่างอื่นได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็คืออีกอันหนึงก็คือเป็น epidemiologic triad ของทางตัวMotor Vehicle Prevention นะครับ ก็จะแบ่งเป็นที่ energy energy ก็คือจะเป็น agent ที่นำอันตรายมาสู่คนนะครับ host ก็คือจะอยู่ที่คนเองนะครับ ก็อาจจะมีตั้งแต่เรื่องของสภาพคนขับที่ไม่พร้อมหรืออะไรต่างๆนะครับ ตัว environment ก็อาจจะอยู่ที่ปัญหาอย่างอื่น เช่นสภาพรถสภาพถนนอย่างเงี้ยครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นโดยรวมที่นำมาครับอาจารย์ แล้วก็ <coughs> โดยสรุปอะครับก็คือ prevention เนี่ยก็จะแตกต่างกับตัว hazard matrix ตรงที่ว่าพยายามจะไม่ให้เกิดเหตุพวกนั้นให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ตัว prevention เนี่ยก็จะลดในเรื่องของตัว fatality กับ associated cost ที่ตามมา เช่น ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปดู ถ้าเกิดเราลด prevention ได้หนึ่งก็คือลดอัตราการเสียชีวิตได้แล้วนอกจากนั้นก็จะลดในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายทางสุขภาพที่ต้องใช้ไปในกับเคสอุบัติเหตุต่างๆนะครับ ก็ ค่าใช้จ่ายส่วนนั้นก็จะลดลง อันนี้ก็จะเป็นproof method ต่างๆนะครับของ ที่มีงานวิจัยรองรับว่ามันมี effective ในการลดลงนะครับ อย่างเช่นตัว people เองเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ การมาตรการไม่ใช้มาตรการต่างๆ เช่นไม่ใช้มือถือไม่ใช้สารเสพติด ไม่ใช้แอลกอฮอล์อย่างเงี้ยครับรถที่มีระบบsafety ที่ดีอย่างที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้ครับตัวแล้วก็ในเรื่องของกล้องจับตรวจจับความเร็วสภาพถนนที่มีแสงไฟเพียงพอมีทางแยกมีเกาะกลางมี การแบ่งเลนชัดเจนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ post crash care ก็คือการตอบสนองต่อ ภาวะเหตุฉุกเฉินทางอุบัติเหตุครับผม อันนี้เป็นที่เตรียมมา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึงก็คือเป็นของตัวiLab นะครับ ก็คือจะเป็นการเรตติ้งของแต่ละทางอย่างนะครับ เช่นถ้าเกิดสมมติว่าหนึ่งดาวเนี่ยก็คือไม่มีsidewalk ไม่ได้มี จุดข้ามถนนที่ชัดเจนไงครับถ้าเกิดว่าเป็นห้าดาวเนี่ยก็จะเป็นมีsidewalk ที่ชัดเจนมีspeed limit ไว้มี แสงไฟที่ถนนอย่างสว่างเพียงพอนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนอื่นๆเนี่ยครับ ครับผมขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณหมอ ทศพรครับผม อันนี้ในฟลอร์มี ประเด็นไหนอยากจะชวน discuss ไหมครับผม อยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากจะชวนต่อยอดประเด็นจากที่ หมอทศพรได้สรุปมาครับผม ก็นอกเหนือจากตัวเนื้อหา ที่เป็นตัวคอนเทนต์นะครับที่มี เรื่องของว่าแนวทางการป้องกันอุบัติเหตุจราจรที่จริงๆแล้วสามารถป้องกันได้ถ้าเราให้ความสำคัญรวมถึง วางแผนอย่างเป็นระบบตามแนวทางที่หมอทศพรสรุปมาให้นะครับผมก็ เราได้เตรียม session นี้ร่วมกันก็คือผมเสนอให้คุณหมอทศพรหาสถิติของประเทศไทยมาด้วยนะครับเราจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วประเทศของเรายังคงมีปัญหาในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผมค่าสถิติต่างๆรวมถึงมาตรการในประเทศไทยที่ดำเนินการอยู่เป็นอย่างไรนะครับเราก็จะพอมองเห็นแหละว่ามันมีทั้งมาตรการเชิง policy นะครับนโยบายเชิงภาพใหญ่นะครับผมแล้วก็การรณรงค์นะครับในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับทั้งในเรื่องของตัวคนผู้ขับอย่างที่คุณหมอทศพรบอกนะครับเรื่องของมาตรการความปลอดภัยมาตรฐานของยานพาหนะ นะครับผมการปรับสภาพแวดล้อมของถนนหนทางต่างๆในประเทศของเราเองนะครับก็ เป็นหลากหลายปัจจัยนะครับซึ่งบริบทของเราเองการที่เป็น คุณหมอทางด้าน prevention นะครับเราก็อาจจะมีทั้ง action ในเรื่องของการรณรงค์ในเชิงบุคคลนะครับให้เขามี awareness เรื่องของการป้องกันตนเองกินยาอะไรไหมนะครับหลีกเลี่ยงการขับขี่โดยใช้แอลกอฮอล์จริงๆก็ไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดสมมติมีการดื่มมีงานสังสรรค์ก็ควรหลีกเลี่ยงตรงสิ่งนี้นะครับเรื่องของการให้ความรู้เรื่องของ ความเร็วที่ต้องใช้นะครับให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมแล้วก็เรื่องของ การตรวจสอบยานพาหนะนะครับอย่างเหมาะสมนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเข้าไปเกี่ยวข้องกันได้โดยตลอด นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะเป็นการ recap ได้ให้กับพวกเรานะครับว่าเราจะผลักดันเรื่องนี้อย่างไรในบริบทของการเป็น บุคลากรทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันนะครับอาจจะเป็นเชิง individual ก็ได้เชิง policy ก็ได้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่สรุปประเด็นมาเอาสถิติของประเทศไทยที่อัปเดตมาแล้วก็มา discuss กันในวันนี้นะครับ ท่านอื่นในฟลอร์มีประเด็นไหนอยากจะเสริมเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์ท่านใดอยากจะแชร์ประสบการณ์ของการที่ อยู่ใน field นี้นะครับหรืออยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเด็นไหนเชิญได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับธีรทัศน์นะครับพอดีขออนุญาตเสริมนิดนึงแล้วกันครับก็พวกมาตรฐานการชนของรถยนต์มันก็จะมีหลายหลายหลายที่นะครับแล้วอย่างเช่นของเราก็จะเป็น ASEAN NCAP นะครับแล้วก็ของยุโรปก็จะมี Euro NCAP นะครับหรือว่าทางของอเมริกาก็จะเป็นของAHTSA นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยครับเวลาที่เราดูเรื่องของ มาตรฐานการชนเนี่ยครับสเปคของรถแต่ละที่แล้วก็พวก option พวกจำนวนถุงลมหรือว่า option ความปลอดภัยต่างๆมันจะมีผลต่อการประเมินเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะไม่สามารถแปล ตรงๆได้ครับว่าเอารถสเปคของประเทศนี้ ได้ดาวเท่านี้แล้วมาอยู่ประเทศไทยจะได้ดาวเท่ากันนะครับอาจจะต้องดูว่าเป็นรุ่นที่เหมือนกันเป๊ะๆเหมือนกันนะครับอาจารย์แล้วก็ข้อ2ที่ฝากไว้อีกนิดนึงครับก็ ช่วงที่ผ่านมาก็จะมีเรื่องของถุงลมของทากาตะที่ระเบิดแล้วมีเศษวัสดุกระเด็นออกมานะครับก็ถ้าท่านไหนที่มีรถที่เขาเรียนเชิญให้ไป เปลี่ยนถุงลมแล้วยังไม่ได้ไปเปลี่ยนก็ยังไงก็อยากให้ไปเปลี่ยนนะครับเพราะเพื่อความปลอดภัยครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ นอกจากได้ความรู้ได้อัปเดตข่าวสารด้วยนะครับ ท่านใดมีรถรุ่นไหนที่ใช้ระบบแอร์แบ็กตามที่ หมอได้แจ้งไปนะครับ ก็ไปมอนิเตอร์ไปตรวจสอบของเราเองนะครับเราจะได้ปรับปรุงแก้ไขให้เรียบร้อยให้ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็อาจจะเป็น ที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียที่หมอทศพรบอกนะครับที่ยกตัวอย่างมาที่จริงๆเทคโนโลยีเข้ามาช่วยสนับสนุนป้องกันให้อุบัติเหตุมันลดน้อยลงนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ ระบบกล้องนะครับแต่มนุษย์เรามักจะหา way ในการที่จะ overcome rule เหล่านั้นได้เสมอ เช่นเอาตัวตุ๊กตุนเอาตัดภาพหน้าเหมือนของตัวเองมาให้กล้อง detect ว่าเรายังคงขับรถอยู่หรือไม่หลับหรืออะไรแบบนั้นนะครับก็อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ awareness เรื่องความปลอดภัยหรือความรับผิดชอบของตนเอง ที่เราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างการขับเคลื่อนตรงส่วนนี้ได้นะครับ โอเคครับ ถ้าไม่มีอาจารย์ท่านใดหรือผู้เข้าฟังนะครับ และเปลี่ยนเรียนรู้เพิ่มเติมในประเด็นนี้นะครับ ก็ขอบคุณ นายแพทย์ทศพร วัฒนาศิริวิโรจน์มากๆนะครับสำหรับหัวข้อ Motor Vehicle Crash Prevention ที่มาอัปเดตและพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นประโยชน์มากๆนะครับ ผมท่านใดมี ประเด็นอื่นที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ จะ drop ข้อมูลมาทางแชทเพื่อ discuss กันต่อจากนี้ หรือจะติดตามเพิ่มเติมนะครับ ทางช่อง YouTube หลังจากนี้ก็ได้นะครับ